ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง วิถีชีวิตของมนุษย์เราก็มีการกระทำดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงดู บิดามารดา การเลี้ยงดูมารดาบิดาเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาถือว่า บุตรธิดาเมื่อได้มีโอกาสเลี้ยงพ่อแม่เนี่ยถือว่าได้บุญมากไม่ว่าจะเลี้ยงทางกายหรือว่าเลี้ยงทางใจฉะนั้นบุตรธิดาคนใดที่ยังมีพ่อแม่อยู่ก็ควรจะบำรุงดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขมีความสบายอกสบายใจ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดถือว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่นั้นในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นผู้ที่จะได้ทำบุญมาก แล้วก็จะมีความสุขมีความเจริญในปัจจุบันแล้วก็ถ้าภพชาติต่อไปก็มีความสุข ความเจริญในโลกสวรรค์ ในสิ่งที่ต้องการของมนุษย์ที่ว่าอยากต้องการความสุขต้องการความเจริญ สิ่งเหล่านั้นไม่ต้องไปหาที่ไหนเลี้ยงดูมารดาบิดานี่แหละ เป็นความสุขเป็นความเจริญไม่ต้องไปแสวงหาบุญที่อื่นแสวงหาบุญในบ้านของเรานี่แหละเลี้ยงดูพ่อแม่ให้มีความสบายอกสบายใจเนี่ยถือว่า และทำให้ท่านไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจถือว่าเราก็ได้ บุญมากแล้วก็ได้ถือว่าได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ที่ให้เราเกิดมาบนโลกใบนี้เลี้ยงดูเราจนเจริญเติบโตมาบนโลกใบนี้พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาอ้างอิงก็คือ มาตุโปสกสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการเลี้ยงดูพ่อแม่นั้นได้บุญมากข้อความในพระสูตรนั้นมีว่ามาตุโปสกะพราหมณ์ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วก็สนทนาปราศัยเป็นที่บันเทิงเริงใจแล้ว ก็เมื่อ สนทนาปราศัยกันแล้วเนี่ย พราหมณ์ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์เนี่ย เมื่อ หาทรัพย์สินเงินทองข้าวปลาอาหารได้แล้วเนี่ย หามาโดยชอบธรรมไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นเมื่อหามาได้แล้วเนี่ยก็นำมาเลี้ยงดูพ่อแม่ การกระทำอย่างเนี้ย เป็นธรรมเป็นการทำดีหรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสบอกกับพราหมณ์ว่าที่ทำแบบนี้ ดีแล้วพราหมณ์ทำอย่างนี้ดีแล้วเพราะว่าการทำอย่างนี้ชื่อว่าทำความดีที่สูงสุดที่สุดในชีวิตของมนุษย์ การแสวงหา ข้าวปลาอาหาร ปัจจัยทั้งสี่มาด้วยความชอบธรรมและนำมาเลี้ยงดูมารดาบิดาเนี่ยชื่อว่าจะประสบบุญหรือว่าได้บุญอย่างมากมายพระผู้มีพระภาคยังตรัส ต่อไปอีกว่าบุคคลใดเลี้ยงดูมารดาบิดาโดยชอบธรรม ด้วยการบำรุงมารดาบิดาในลักษณะอย่างนี้บัณฑิตสรรเสริญบุคคลนั้นว่าเป็นผู้เจริญในโลกนี้แล้วก็ ปัจจุบันก็มีความสุขแล้วก็อนาคตก็ได้บันเทิงเริงใจในโลก